พี่โรจน์กับพี่ละเคยต่อยกันจริงๆเหรอ
เคยครับโอ้โห
โอ้ยฟัดกันมาแล้วโอ้โหใส่กันยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ไป สัตว์เลย
เขาบอกว่าพี่โรจน์กับพี่ละเนี่ย ผัดตัวกันต่อย
ผมช่างแทนผมให้เขาทรายไปชกแทน
พี่โรจน์เคยล้มมวย
หมอตอนที่วูบอ่ะ ไอ้ล่ะมึงอยู่ไหน
ไอ้โลดนี่หว่า มึงมาก็ดีแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์ให้หายข้องใจกันหน่อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขาทรายสบายมวยโย
ครับผมและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับได้แก่ปิ้งพี่ชายคนนี้นั่นเองนะครับผมพีระชัยแสงคำหรือที่ทุกคนรู้จักในนามเขาค้อนะครับผม
สวัสดีครับดีครับผมดีครับครับผมครับครับ
สวัสดีครับพี่โรจน์ครับ
สุดยอด
ผม
รู้สึกยังไงบ้างพี่ละที่วันนี้พี่โรจน์มาครับ
มันก็ดีใจนะคนเรามันไม่ได้เจอกันนานนะ
ไม่เจอนาน
ดีใจหรือชินแล้วพี่
ชินแล้วครับผม เบื่อหน้ามันเต็มทนแล้วครับผม
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องอะครับพี่ละ
เป็นแฟน จริงๆครับผมคลอดก่อนเป็นน้อง
อ๋อ ครับ
สมัยก่อนโบราณนะคลอดก่อนเป็น
โบราณ
อ๋
น้อง
ใช่สมัย
เป็น
ออันนี้
ก่อน
โบราณ
คือเป็นสูตรฝาแฝดในคนโบราณใช่ไหมครับ
เป็นสูตรใช่ครับจะได้ โบราณเขาจะได้เขาเรียกอยู่รอดอยู่ยงคงกระพันนะว่าไป
อ๋อครับ
สมัยโบราณเขาจริงๆคนคลอดทีหลังเนี่ยจะเป็นพี่
ครับ อ๋
เป็นพี่ครับ
ใช่ครับใช่
อครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนั่นเองนะครับ
ใช่ ครับ เนี่ยไหมบางคนยังไม่รู้ไง
อ๋อ
คือพูดง่ายๆว่าพี่เนี่ยถีบน้องออกมาก่อน
หลายๆคนเลยไม่สามารถที่จะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube ได้เลยครับพี่ว่าพี่สองคนเนี่ยถ้าต่อยกันเนี่ยใครชนะครับจริงๆ
นะฮะ ยากเลย
สมัยเด็กนี่เขาจ้างชกกันชาวบ้านเขาจ้างล้อมวงเขาจ้างคนละบาทครับคน
ฟันธง
จำลาด2 บาทเนี่ย
สมัย ก่อนคนละบาท2 บาทเขาจ้างชก
เดี๋ยวก่อนพี่โรจน์งั้นแสดงว่าพี่โรจน์กับพี่ละเคยต่อยกันจริงๆ
เคยครับโอ้โห
โอ้ยฟัดกันมาแล้ว
ไม่เอาแบบลงรวม
ไม่จริงอันนี้จริงอันนี้ฟัดกันจริงๆ
ไม่ จริงๆ 4-5 ขวบต่อย4-5 ขวบเองต่อยเขาจ้างกันชาวบ้านจ้างกันแก
ช่วงนั้น 4-5 ขวบได้
ตั้งแต่ 4-5 ขวบเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ต่อยกันจริงๆแล้วสมัยเด็กเนี่ยมันหยอกกันเป็นหรือไม่มี
ครับครับ หยอกกันไม่ได้ต่อย
พอ ชกโอ้โหใส่
ครับ
สัตว์เลย
กันยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ต่อยกันร้องไห้ไปข้างถึงยอมมันครับ
ต่อยกันจนร้องไห้ไปข้างหนึ่งถึงจะยอมกัน
ไม่แบบว่าแกล้ง
ไม่แจ้งไม่แกล้ง
ไม่แกล้งสัตว์กัน
ครับ
โอ้โหฟัดจริงว่ะ
จริงครับ
บางทีก็ใส่โอ้โหฟันจริงเนี่ยใส่โอ้โหใส่กันจนเจ็บละจนเจ็บไปข้างหนึ่ง
แล้ว แล้วครับ แล้วก่อน
ครับล้อมวง
เท่ากับว่านั่นคือคนดูครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องโอ้
เออจริงๆ
อุ้ยกี่คนครับพี่ตอนนั้น
โอ้ ก็เกือบ10 คนอะเป็น10อะเออใช่ใช่เป็น10กว่า10
เป็นสิบอยู่ใช่ไหมครับ
กว่าคนอะเออ
ยอดนะครับตอนนั้นใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ก็มันแล้วแต่เป็นบางวันมันคืออย่างเงี้ยบางวันบาง
ไม่รู้
บางวัน
ทุกวันตอนนั้นช่วงนั้นทุกวันเลยได้ตังค์ทุกวัน
ชกวันชกทุกวันได้ตังค์ทุกวันนี่
ทุกวันเลย
แล้วครับ
โอ้
ครับ
แสดงว่าพี่รักกับพี่โรจน์ต่อยกันอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวันเลยทุกวันเลยเป็นกิจวัตรประจำวันเลยครับ
ตาปูตาบวมข้าง ตาปูตาบวมไปข้างโอ้
ไม่รู้จะเจ็บไปข้างหนึ่งก็ร้องไห้ไปข้างหนึ่ง
เออ
แล้วก็ยอมกันไม่เป็นไรวันหน้าเอาอีกอยู่งั้นนะอยู่อย่างนั้นเลยทุกวัน
เออ ได้ ทุกวัน
แสดงว่าครั้งแรกที่ต่อยกันต้องมัน
ขัดยาก เอามัน
ไม่งั้นชาวบ้านไม่จ้างให้จ้าง
โอ้มันครับ
มาใช่มัน
เพราะว่า
ใช่ไหมครับ
สไตล์บู๊ด้วยกันทั้งคู่ครับไม่มีคำว่าถอย
และระหว่างพี่รักกับพี่โรจน์ครั้งแรกที่ต่อยกันวันนั้นน่ะใครชนะพี่
โอ้จำไม่ได้หรอกนะมัน
จำไม่ได้สมัย
จำไม่ได้
ใช่แต่ตอนมัน
เด็กครับจำไม่ได้
หลังๆมาก็เริ่มว่า มีเปลี่ยนกันแพ้มีเปลี่ยนกันชนะใช่โอ้
สูสีไหมพี่
สูสี
ซูซีครับ
สูสีใช่ไหมครับ
สูสีครับมวย
ครับ
มีเตะด้วยไหมครับหรือต่อย
ไม่มีต่อยเนี่ยต่อยเนี่ย
ไม่มีต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวหมัด
ต่อยอย่างเดียว
ใช้หมัด
อย่างเดียว
ใช่ไหมครับ
เดียวครับ
เตะ
พี่โรจน์จำภาพเหตุการณ์วันนั้นได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้จำได้ครับต่อยเดียว
ต่อย
ใช้หมัดเดียว
ซัดกันนัวแล้วครับผม
ส่วนมากผมจะร้องไห้ส่วนมากผมขี้แยกว่า
ขี้แย่กว่าคนนี้ขี้แย่กว่าอันนี้ใจสู้กว่า
ผมจะร้องไห้
แล้วเขาตัดสินกันยังไงอ่ะพี่
ใจช่วย
ก็ร้องไห้
ร้องไห้ไปยอมไปข้าง
ถึงยอมกัน
อ๋อถ้าร้องไห้
ถอนนม
ใช่ถ้าร้องไห้ถือแพ้
คือแพ้ อ๋อ
ถอนนมสลัดถึง
สลัดนมอย่างนี้เลย
พี่ถอดนวมสลัดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับนี่
นี่อย่างนั้นแหละ
จริงเหรอครับ
จริง
มันต้องยอมแพ้
ใครเป็นคนสลัดนวมครับ
ผมจะว่าผม ร้องไห้ไปเลย
จริงหรือเปล่าพี่ที่บางคนนะหรือบางกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าพี่โรจน์กับพี่ล้าเนี่ย ผัดตัวกันต่อยหรือว่าแม้กระทั่งไปชั่งน้ำหนักเนี่ยก็สลับกันชั่งน้ำหนักอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสมัยก่อนชกมวยไทยสมัยยังไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยสมัยชกตามภูธรอย่างเงี้ย
ครับ
ตามงานวัด
ครับตามงานวัดเงี้ย
อืม
อ๋อมวยงานวัด
ผมไปชั่ง
อืม
ครับ
ผมชั่งแทนผมให้เขาทรายไปชกแทนเหมือนว่าผมไปชั่ง
อืม
ครับ
แต่ตีมือเนี่ยพันนะ
ครับ
อืม
เพราะน้ำหนักเขาทรายเขาหนักผม2 กิโล
ขนาดกว่า2 กิโล
อ๋อได้เปรียบ
ได้
ได้เปรียบ
อ๋ออันนี้
เปรียบ
เขา
สรุปคือจริงเลยครับผมก็คือตอนสมัยเป็น
จริง
สมัยเด็ก
เด็กใช่ไหมครับต่อยงานวัดพี่โรจน์ช่างแทน
ครับ งานวัด เขาทรายไปชก
และ พี่เขาทราย
ไปต่อยแทน
ต่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ต่อยแบบเดิมพันด้วยนะ
เดิมพัน
เดิมพัน
เขาท้ามาไงอ้าวเขาท้ามาจะอยู่เหรอกลัวเหรอแต่ต้องเขาทรายชกนะเพราะว่า
อ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามเขาโอเคเหรอครับ
พันเพราะ
ตอนนั้นเขายังไม่รู
นิวตอนนั้น้ไม่รู้เป็นฝาแฝด
ตอน
อ๋อ
เด็กๆตอนวัยเด็กเนี่ยมันจะเหมือนกันฝาแฝดเขายังไม่รู้ว่าเป็นฝาแฝดไง
ท่านเด็กไม่รู้ฝาแฝด
อ๋อนี่ก็คือหลอกเขาใช่ไหมพี่
มันก็ทำนองนั้นแหละมันก็ไม่เชิงหรอกว่าเราอย่างน้อยๆก็ไม่เสียเปรียบเขาอะ
อืมครับ
ได้เปรียบน้ำหนักเขาคือสมัยนั้นก็ไม่มีการลดน้ำหนักอะไรกันหรอกนะ
คือ
ใช่
ชั่งกันปกติ
ก็ชี้ต่อยเลยใช่ไหม
ใช่ชี้ต่อยตัวเท่ากันก็ต่อยกันเลย
ชี้ต่อยเลย อืม ต่อยงานวัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เป็นแชมป์ล่ะครับพี่
พอรถเป็นแชมป์มาก็ อันนี้บอกตรงๆว่ายากมากเพราะว่าหนึ่งเขาจะมี
กรรมการกลาง
กรรมการ
เพื่อ
กลางแล้วก็ supervisor ไงเขาจะมาดูการชั่งน้ำหนักดูการชกดูการให้คะแนนเขามีกรรมการของเขาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องยาก
อยาก
หรือถ้ามันเป็นไปได้นะผมว่า ป้องกันอย่าว่า19 ครั้ง100 ครั้งก็ได้ถ้ามันแทนกันได้
นี่
<laughs> มันแทนกันไม่ได้ไง
ครับ
ใช่ไม่ได้
ฮะ
แล้วเรื่องของคอยิ่งเบากว่าด้วย
อันนี้ก็คือ
ผมไม่ต้องทำน้ำหนักยิ่งง่ายเลย
ฟันธงเลยใช่ไหมพี่ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ ไม่เคยครับเป็นโรค
ไม่เคยไม่มี
ครับ
โอ้จนนู้นจนไฟที่5ถึงจะเขาจะมาชกมวยสากล
ใช่ ชกมวยแต่
อ๋อ
จริงๆเขาเลิกไปประมาณสัก7 ปีได้แล้ว
ผมเลิก
ครับ
เลิกมวยเลิกชกมวยเพราะว่าไปทำงานทำการไปแล้ว
ชกมวยแล้ว
อืม
แต่นี้พอมาซ้อมให้เขาทรายมารอบเป้ามาลงนวมอะไรเงี้ยพอเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาใช่ไหมคุณนิวัฒน์ก็เห็นแววไงเห็นแววเอ้ย
ครับ
ชกมวยอีกได้นี่ก็เลยชก
อืม อ๋อ
จนได้แชมป์โลกรุ่นเป็นตั้มแหละ
โอ้โหสุดยอดเลยแชมป์คู่เลยนะพี่
แชมป์คู่เลยคู่แฝดคู่แรกของโลกตอนนั้นมันยังเป็นแชมป์ร่วมรุ่นกันอยู่
ฮะ ครับ
แต่เขาดวงไม่ดีหรือเก่งไม่พอก็ไม่รู้ ป้องกันไม่ได้แต่เขาก็เป็นแชมป์โลก2 สมัยนะเขาก็ถือว่าสุดยอดเลย
สองสมัยนี่ถือว่าสุดเลยนะพี่
พอเสียไปก็ชิงคืนได้ไงแล้วก็มาเป็นแชมป์โลกอีกป้องกันอีกทีก็
ฮะ
วูบเจอ
โอ้วูบไปก่อนวูบไปก่อน
วูบ
พี่โรจน์ครับ
ครับ
แล้วคำถามที่ยังคงคาใจหลายๆคนอยู่ที่เขาบอกว่าพี่โรจน์เคยล้มมวย
หมอตอนที่วูบเหรอ ที่วูบผมไม่ล้มครับตอนนั้นเป็นลมตอนที่ป้องกันครั้งที่สอง
อ๋อ
อืม
นะครับ
ครับ
พอได้แชมป์โลกมาปุ๊บพอป้องกันครั้งที่สองว่า
ครับ
วูบครับ
อืม
ไม่ล้มครับ
อ๋อคือไม่ได้ล้มมวยแต่วูบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
ทำไมถึงได้วูบครับพี่
เป็นลม
เป็นลมเหรอครับ
จะเป็นลมลดน้ำหนักเยอะ แล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอเครียดเรื่องแต่งงานเรื่องแฟน
เออ เออ
เครียด
อ๋อกดดันหลายอย่าง
เออ จะเล่นอะไรอืม
กดดันหลายอย่างผมบอกให้เลื่อนก็เลื่อนไม่ได้เพราะป้องกันอันดับหนึ่ง
ครับ
อืม
ป้องกันอันดับหนึ่งก็เลื่อนไม่ได้บอก
ครับ
หรือเอสปิโตซ่า
ลุยซิโตเอสปูเรซ่า
เออ
จำได้เลยใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
จำได้
ลุยซิโตเอส
เป็นต่อได้นะเป็นต่อ2-1 3-1เป็นต่อมันเพิ่งยกแรกมันต่อไม่เยอะหรอกเพิ่งยกแรกยกเดียว
ยกแรกคือหน้าหนึ่ง
กำลังนี่เอา เอา
ครับ
ตะลึงเลยประมาณสักกลางๆยกนั่นแหละ
ครับ
กลางยก
ได้นาทีกว่าๆเอง
เหรอครับ
ยังไม่ทันอะไรกันหรอก
ยกแรก
ครับ
อยู่คนละ
ผมอยู่ตรงมุมเนี่ย
ความรู้สึกเป็นยังไงพี่คือหน้ามืดหรือว่ายังไง
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดจึ๊บนะ
เหรอครับ แล้วก่อนที่จะต่อยเหรอครับพี่โรจน์คือตอนที่ขึ้นไปบนเวทีนะครับความรู้สึกตอนนั้นคือพลังยังเต็มอยู่ไหมครับ
อยู่หน้ามืด พลังเต็มอยู่
ตอนนั้นเต็ม
ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
แล้วผมก็โดดขึ้นไปพอกรรมการนับร้อยหรือนับสิบก็ไม่รู้ผมก็โดดขึ้นไปมีการมาถามผมอีกนะ
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
ครับ
ว่าเอาต่อยเสร็จแล้วเหรอ
เออ
ไม่อยากจะพูดเลย
ได้ นับไปประมาณเท่าไหร่ได้พี่รัฐจำได้ไหม
โอ้โหประมาณ
20
20-30ได้แหละ
โอ้แสดงว่าตอนนั้นก็
หลับหลับ
ลุก หลับไปเลยไง
หลับสบายเลยนะ
หลับ
ใช่หลับ
หลับฝัน
เวลาหลับสบายบนเวทีครับลองหลับดูก็ได้
หลับสบาย
แล้วถ้าวันนั้นสมรรถภาพร่างกายของพี่โรจน์เต็มเปี่ยมเหรอครับเอาอยู่ไหมครับ
โอ้ผมว่าผมชนะแน่เพราะว่าผมดูสไตล์เขาแล้วดูวีโอเขาแล้ว
ฝีมือฝีไม้ลายมือเขาน่าจะไม่ถึงเขาค้อเท่าไหร่
ฝีมือไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงกับคอครับ
เพราะว่าเขาเคย ต่อยกับมุนสังกินมาระดับโลกมุนสังกินนี่ใครๆก็ยอมรับนะ
ครับ
ยอมรับ
ครับ
เขาเคยเป็นมวยสมัครเล่นมาก่อนได้เหรียญทองมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็นแชมป์โลกแล้วก็เขาค้อไปต่อยด้วย
ครับ
อย่างตอนแรกก็ ไปป้องกันครั้งแรกกับ
ไปประกันทั้ง
หัวชนกันใช่ไหม
หัวชนกัน
ยกที่5ก็ดูคะแนนแต่ว่าเขาก็แพ้ไป บ้านไปต่อยบ้านเขาไงต่อยเกาหลีแต่พอมาชิงคืนที่เวทีราชดำเนินน่ะ
เนี่ยจากบ้านก็
ครับ
ผมสอนมวย
สอนมวยเลยเขาคอสอนมุนสังกินเลย
สอนมวยครับ สอนมวยเป็นมวยครับ
เก่งมากๆเลยตอนนั้นใครๆก็ยอมรับว่าเขาค้อเก่งมากๆครับ
ครับ ก็คือพี่โรจน์เคยเอาชนะคนที่เอาชนะพี่โรจน์ในวันนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
มวย
กลับมาเป็นแชมป์โลกอีกทีหนึ่ง
มวยนี่โหใครจะรู้นะครับพี่ว่าเงินบาท2 บาทนะครับจะนำพามา
สู่เป็นใจ
ค่าตัวหลักล้าน
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม
นั่นนะ